สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดเหรียญเม็ดแตงครบรอบห้าปี เนื้อทองแดงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนำให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะมิติความหนาของ เหรียญนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นรายละเอียดของ องค์พระชัดเจนนะฮะ สังเกตที่ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูปของ หลวงพ่อทวดนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ ระบุ ชื่อหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลนะครับ ลักษณะรายละเอียดของ องค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะเสียงขององค์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้น ก็จะสังเกตเห็นลักษณะความละเอียดของเส้นผมที่บริเวณ ด้านข้างของเศียรแล้วก็ ด้านบนของเศียรฮะ ความคมชัดของเส้นผมนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็น รายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตลักษณะของร่องลึกร่องเส้นที่ หน้าผากชัดเจนนะฮะ ลักษณะของโหนกคิ้วสูงหนาทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถูกตาด้านล่างนะฮะ ลักษณะริ้วรอยรอยย่นที่หางตาซ้ายแล้วก็หางตาขวานะครับ มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นลูกตาเป็นเม็ดกลมทั้งสองข้างนะครับ จมูกเป็นสันสูงนะครับ ฐานจมูกกว้างครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของโหนกแก้มสูงมนมองเห็นร่องแก้มนะครับ ลักษณะมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ความหนาของริมฝีปากล่างครับ ลักษณะของปลายคางสูงเล็กน้อยฮะ ก็ทำให้ใบหน้าขององค์พระมีมิตินะฮะ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูข้างขวาแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูข้างซ้ายนะครับ ลักษณะของลูกกระเดือกที่บริเวณลำคอใต้คางนะครับ ความคมชัดขององค์พระนะครับ ที่บริเวณหัวไหล่ขวาก็จะมีลักษณะ หนานูนชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังคตินะครับ แล้วก็ลักษณะของร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ สังเกตครับความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นลักษณะพื้นผิวของ องค์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะมิติความหนาของตัวอักษรนะฮะ หลวงพ่อทวด วัดห้วยมงคลนะสังเกตความคมชัดความหนาของตัวอักษรนะฮะ มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระนะครับ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาที่บริเวณ ขอบเหรียญนะครับ ลักษณะของหูเหรียญด้านบนนะฮะ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็น ร่องลึกนะครับมิติความหนาลักษณะของ ขอบเหรียญนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวอักษรนะฮะความคมชัดของตัวอักษร ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พื้นเหรียญนะครับแล้วก็ลักษณะของพื้นผิวขององค์พระชัดเจนนะครับ มิติความคมชัดขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนาของเหรียญนะครับแล้วก็ รอยตัดที่ขอบเหรียญด้านข้างนะครับขยายภาพขึ้นมา ก็จะมองเห็นมิติความหนาของเหรียญนะครับแล้วก็รอยตัดที่ ขอบเหรียญด้านข้างนะฮะ ความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับมิติความหนาของเหรียญแล้วก็รอยตัดที่ ขอบด้านข้างครับ ก็เป็น เสน่ห์สำหรับ พระเนื้อโลหะนะครับสำหรับ เนื้อโลหะทองแดงรมดำนะครับรายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะมี ตัวยันนะครับทั้งหมดสี่แถวนะฮะมิติความคมชัดของตัวยันนะฮะ แล้วก็ที่ใต้ยันก็จะเป็นรูปโบนะฮะก็ในโบก็จะมีชื่อวัดครับวัดห้วยมงคลฮะสังเกตมิติความคมชัดของตัวหนังสือนะฮะ วัดห้วยมงคลนะครับ ลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะฮะสังเกตมิติความหนาของขอบเหรียญแล้วก็ลักษณะหูเหรียญด้านบนฮะ สังเกตเนื้อที่ปลิ้นที่บริเวณหูเหรียญด้านบนนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นลักษณะมิติรายละเอียดพื้นผิวของเหรียญนะฮะ ลักษณะมิติความหนาของขอบเหรียญด้านหลัง ความคมชัดของพิมพ์พระนะครับแล้วก็ ลักษณะมิติความหนาความสูงของ ตัวยันสี่แถวนะฮะ ดูไปก็เพลินไปนะก็เป็นการนำเอาพระที่ได้ บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวด เหรียญเม็ดแตงครบรอบห้าปีเนื้อทองแดงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ลักษณะรายละเอียด ที่ด้านหน้าของเหรียญแล้วก็ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับขอเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ